ใหญ่ไหมล่ะ
เยอะอยู่พี่ สองสามตัวอยู่ เอาใส่ได้ 50 ก้อนไหม ก็กินได้อยู่แล้ว แล้วค่อยมาเอาใหม่ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพี่บานชื่นครับ นปต. <laughs> นปต. สองชั้นครับ วันนี้เรามาดูแปลงครับ บ้านติมก็เลยจะซื้อก้อนเห็ดกลับบ้านครับ นี่ฮะ ตรงนี้จะเป็นกลุ่มสมาชีพบ้านหนองรักครับ หมู่ที่ 10 ตำบลสองชั้น อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ของพี่ชื่นนี่มีทุกอย่างครับเนาะ กลุ่มหนองรักสมุนไพรก็มีฮะเนี่ย ตำบลสองห้อง เอาอะไร น้องจะมาเขียนสองห้องทำไมเนาะ
เพราะเขาพิมพ์ผิด
โอ้ หนอ
เพราะว่าบ้านไม่เอาสองชั้นเหรอ
เอาสองห้องใช่ไหม พี่ชื่นท่านทำเห็ดครับ มีทุกอย่าง เห็ดหูหนู เห็ดนางฟ้า เห็ดขอนครับ แล้วก็ตอนนี้พี่ชื่นนี่ขายอยู่ที่ตลาดซอกกราวครับ ขายดีมากๆครับ แกลูกค้าเยอะมากครับ นี่ฮะ วันนี้เลยรู้จักกันมานานแล้วครับเนี่ย ได้ทำงานโครงการขุดโคกหนองนาครับ พี่ชื่นท่านเป็น นปต. ครับ ท่านดูแลพวกเรามา ของสองชั้นของเรา 12 13 แปลงเนาะ นี่ฮะ อยู่กันจนรู้จักกันสนิทสนมครับ นับถือกันเลยครับเนี่ย แล้วก็วันนี้ไม่ได้ขุดครับ พายุเข้าก็
เอาเห็ดไปเลี้ยง
เอาเห็ดไปเลี้ยงครับ <laughs> ก็พวกเราก็อย่าว่ากันนะครับเนาะ ฝากเรื่องของ FC ทุกท่านครับ วันนี้ไม่ได้เจอรถขุดครับ มาดูเห็ดครับ เห็ด นี่ฮะ
นางฟ้า
ดอกเห็ดนางฟ้า ดอกใหญ่ๆฮะนะ ดูดอกสิครับ ถ้าดอกกุหลาบกินไม่ได้ครับ แต่ถ้าดอกเห็ด ดอกเห็ดนางฟ้ากินได้ครับผมเนาะ นี่ฮะ ดอกชบา ดอกอันนู้นอันนี้กินไม่ได้ครับ ดอกเห็ดที่กินได้ครับผม โอ้โห ของท่านนี่มีเยอะครับ ด้านหลังบ้านมีอีก อุ้ย หลาย เขาเรียกว่าโรงเรือนเยอะแยะมากมายครับ แต่เรามันเฉอะแฉะพายุเข้าเลยไม่ได้ไปครับ ก็เลยพี่ชื่นเก็บเห็ดตรงนี้ ก็เลยมาดูครับเนี่ย
ก็รายได้ก็พออยู่ได้
นี่ พี่ชื่นท่านเป็นวิทยากรให้กับตำบลสองชั้นครับ แล้วก็ของกระสังครับ ก็ทำข้าวเกรียบใช่ไหมพี่ชื่น
ข้าวเกรียบเห็ดค่ะ
ข้าวเกรียบเห็ด แล้วก็เรื่องของอะไรพี่ชื่น อะไรนะ
แหนมเห็ด
แหนมเห็ดครับ นี่ฮะ คนเก่งของสองเชิญ สองเจือนครับผมเนาะ
สองเจือน
สองเจือนนี่ฮะ พี่ชื่นเป็นทั้ง นปต. ครับ นปต. ผู้ยิ่งใหญ่ครับผม <laughs> ควบคุม นปต. ดูแล นปต. ทุกท่านน้องๆ ดูแลพี่ชื่น พี่ชื่นดูแลน้องทุกคนครับเนาะ ถือว่าพี่ชื่นเป็นบุคคล เป็นพี่ใหญ่ครับ ของ นปต. กระสังครับผม นี่ฮะ ก็ยินดีอย่างนี้ครับ ได้รู้จักท่านครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวัน นี่ฮะ ดูวันทำงานของท่านครับ ทำทุกอย่างครับผม วันนี้ก็ท่านไปทำงานเรียบร้อยก็กลับมา เนี่ยเราก็ขออนุญาตโทรหาท่าน เราไปดูแปลงเรียบร้อยก็มาดู ขออนุญาตซื้อก้อนเห็ดของท่านครับ วันนี้จะเอาไปสัก50ก้อนครับ เพื่อที่จะไปเลี้ยง รอกินนะครับ FC อยู่ที่สุรินทร์ครับผม ผมจะเลี้ยงเห็ดครับเนาะ นี่ฮะพี่ชื่นท่านคัดให้อย่างดีกลัวเสียชื่อไง
เอาแบบสวยๆเอาหน้าสวยๆจ้ะแล้วก็
<laughs> เสียสวยๆพี่เนาะ สุดยอดสุดยอด
มันออกแล้ว
ถือว่าโอเคมากๆครับ ผมจบเกษตรก็จริงครับแต่ไม่เคยได้ลงมือทำเรื่องเกษตรเลยครับผมนี่พี่ชื่นท่านจบ
จัดการนะเนี่ย
จัดการครับเนี่ยฮะพี่ชื่นจบจัดการครับจบ ที่มหาลัย
ราชภัฏสุรินทร์
ราชภัฏสุรินทร์ครับคนบุรีรัมย์ครับแต่ไปเรียนสุรินทร์เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่จบการจัดการแต่เรื่องเกษตรต้องยกให้พี่ชื่นครับผมวิทยากรหลายๆด้านที่พี่ชื่นได้ตังค์เพราะวิทยากรก็เยอะครับเพราะเก่งจริงครับไม่ได้จริงไม่ได้เป็นครับ วิทยากรเรื่องการสร้างอาชีพเรื่องของ โอ้โห พูดไปแล้วก็เห็นเห็ดตกใจพี่ เนี่ย
วิทยากรกระบวนการ
สวยๆครับ นี่ฮะวันนี้ครับ นอกเรื่องครับวันนี้ไม่ได้ดูรถแมคโครครับดูเห็ดกันนะครับผม ดอกใหญ่มากๆครับ พวกเราก็ ไม่ได้ขุดเลยครับวันนี้เนาะ มาดูเห็ดกันก่อน โอ้โห สุดยอดครับสุดยอด สวยงามมากครับผมเนาะ แล้วก็ ถือว่าท่านเนี่ยได้รายได้จากเห็ดทุกวันไม่เคยได้หยุดครับเห็ดหูหนูเห็ดขอน แล้วก็เห็ดนางฟ้าครับ ตอนนี้ของท่านก็ ท่านประกอบอาชีพหลายอย่างเนาะเป็นทั้งเกษตรกรทำงานช่วยกับพัฒนาชุมชน ของอำเภอกระสังครับแล้วก็เป็นสตรีนะพี่เนาะ
ได้ค่ะสตรี
เป็น กลุ่มสตรีพี่ชื่อก็ดูแลแล้วก็เป็นผู้นำพชนะพี่เนาะ
จ้ะผู้นำ
ผู้นำพชเนี่ย หลายตำแหน่งแล้วครับหมวกหลายใบเหลือเกินกลับมาถึงบ้านก็ใส่หมวกสีขาวครับ
1 2 3 4
<laughs> อยู่อำเภอคนละอย่างครับตอนนี้อยู่ที่สวนอยู่ที่โรงรถครับแต่ก่อนเป็นโรงรถเป็นศูนย์ ตอนนี้ก็ทำเป็นโรงเห็ดครับ สุดยอดจริง
รถเอาไปจอดตากแดด
ๆรถจะได้ครับไม่เป็นไรรถจอดได้ครับแต่เห็ดจอดตากแดดไม่ได้ครับเห็ดทำเงินครับผมเนาะ เห็ดทำเงินครับผมเนี่ย
ทำเงิน
เผื่อ FC ท่านใดที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้สนใจครับเนาะเราก็
อยากได้เห็ด
อยากได้เห็ดครับติดต่อมาได้เลยครับผมเนาะ มาหาได้เลยครับที่บ้านหนองรักครับเทศบาลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม บ้านหนองรักนะครับผมหมู่ที่10ครับ ถามหาพี่บานชื่น ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ชื่อพี่บานชื่นนี่ใครรู้จักหมดครับแถวสองชั้น หาพี่บานชื่นนี่คือจำหน่ายก้อนเห็ดนะพี่เนาะ
บันชื่น จ้ะจำหน่ายก้อน
ก้อนเห็ดพี่พูดได้ไหมก้อนเท่าไหร่
ก้อนละ8 บาทค่ะ
ก้อนละ8 บาทโอ้โหถูกมากมากครับดูครับก้อนหนึ่งกว่าจะทำได้ครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับผม8 บาทเองครับเนี่ย
กว่าจะทุบได้
กว่าจะทุบได้ครับพี่บอกว่ากว่าจะทุบได้นี่ฮะ แต่ดูครับ บางทีคนเราไม่ใช่เรื่องอะไรเรื่องของความสุขครับกับการเลี้ยงเองกินเอง มันจะมีความสุขมากกว่าที่เราซื้อใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แค่ก้อนละ8 บาทเราซื้อ10 ก้อนก็80ใช่ไหมพี่
จ้ะ
โอ้ได้กินตั้งนาน80 บาทเนี่ยเราซื้อเห็ด
4 เดือนนั่นน่ะ
โอ้โห4 เดือนพี่ชื่นบอกว่า4 เดือนอยู่ได้ถึง4 เดือน
จ้ะ
อย่างเห็ดป่านะเราซื้อกิโลอ่ะขออนุญาตถ้าเราไปซื้อในตลาด เราต้องซื้อเป็นกิโลเป็นครึ่งกิโล แต่เรา เลี้ยงเองนะ เราสามารถที่จะเก็บไปกินได้เรื่อยๆเนาะ
จ้ะ
โอ้ยสุรัตน์ขุดโคกนาวันนี้พูดเรื่องเห็ดครับผมพูดเรื่องเกษตรครับ
จ้ะ
จริง ๆ แล้วผมได้จบเกษตรครับผมจบเกษตรของแท้ครับ แต่ว่าไม่เคยได้ลงมือทำซะเลยเนาะ แต่ชอบมากครับเรื่องเห็ดครับผม
ไปดูโรงนั้นน่ะโรงนั้นปาดยิ่งจะออก
ฟ้าติดตัวเนาะ
จ้ะ
โรงสวยวันนี้ก็ดูโรงนี้แหละวันนี้
จ้ะ
วันหลังว่าจะได้ YouTube ไปอีกเนาะ
จ้ะจะเอาไปลง
ก็ ให้ดูเรื่องของเห็ดครับวันนี้ พวกเราก็เมื่อกี้ก็ไปได้ดูแมคโครครับไปดูโคกนาที่ขุดแล้วก็ YouTube อีกคลิปหนึ่งไปแล้วเนาะ
ครัวเรือนไหนต้องการจะซื้อเห็ดไปเลี้ยงโคกหนองนาก็มาซื้อได้
นี่พี่ชื่นฝากบอกอ่ะพี่ชื่นขออนุญาตขอพี่ชื่นอ่ะพี่ชื่นอ่ะดูหน่อยอ่ะพี่ชื่นอ่ะโฆษณาตัวเองหน่อยค่ะ
จ้ะ ค่ะดิฉันบ้านชื่อชุ่มเย็นค่ะ
ก็ฝากเรื่องของเห็ดเลยพี่อ่ะ
ค่ะ ก็ฝากถึงครัวเรือนที่ต้องการเห็ดไปเลี้ยงนะคะ ก็ติดต่อสอบถามมาได้ค่ะ ที่เบอร์โทร 0868740391 ค่ะ
โอ้นี่ครับ
ก็ละ8 บาทค่ะ
ก้อนละ8 บาทครับถูกมากๆครับนี่ฮะผมว่ามีครัวเรือนหลายครัวเรือนครับที่อยู่ใน FC ของพวกเรา แล้วก็ได้ชม
จ้ะ
YouTube ของพวกเราเนาะ
จ้ะ
อยากได้เห็ด
เห็ดไปเลี้ยงอยู่ไปนาน
ใช่เพราะผมขุด
จ้ะ
โครงการกองทุนเอ้ยจุดขอโทษขออภัยครับขุดโคกหนองนาครับมาหลายๆตำบลหลายๆอำเภอเผื่อท่านใดที่เข้ามาพบตรงนี้พบเจอนี่ก็อยากได้เห็ดไปเลี้ยง
ค่ะ จ้ะถ้าเยอะเราก็ไปส่งค่ะ
มาได้เลยครับ สั่งเยอะส่งถึงที่ครับท่านมีรถปิกอัพ2
จ้ะ
คันครับกระชูดครับกระทืบไปเลยมาพี่เชิญเนาะ
จ้ะ จ้ะ
โอ้โห
ถ้าสั่งเป็นพันก้อนไปส่งให้ถึงที่เลยพร้อม
สั่ง 1,000 ก้อนพี่เชิญไปส่งถึงที่ครับ
จ้ะ
สอนนี่ครับพี่เชิญนี่เป็นคนที่ใจดีมากครับ
ค่ะสอนเปิดสอนเก็บ
โอ้ใช่พี่เชิญนี่คือ
ถ้าผลผลิตออกเยอะขายไม่ทันรับซื้อดอก
ใช่ พี่ชื่นรับเพราะพี่ชื่นแกมีตลาดอยู่ของแกอยู่ครับที่ตลาดเซาะกราว
จ้ะมีดอก จ้ะ
ตลาดบุรีรัมย์ครับกับตอนนี้กำลังดูหนังกันลิซ่าครับผม
จ้ะ
อะไรพี่น้ำอะไรนะลูกชิ้นยืนกินครับกับลิซ่าครับผมเนาะเพราะเราเกาะกระแสลิซ่านะครับวันนี้
ลูกชิ้นยืนกินจ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวเราก็อยากจะให้เนาะเราไปมาวันนี้เลยได้ถ่าย YouTube เนาะโฆษณา
โฆษณาให้
ให้พี่ชื่นเนาะพวกเราก็ถึงคนติดตามน้อย แต่ก็อยากจะให้เห็น เนาะเผื่อครัวเรือนตรงไหนคนไหนหรือท่านใดที่สนใจเรื่องเห็ด
จ้ะ
ก็เนี่ยมาได้เลย
ถ้าอยากได้เห็ด
ผมว่าไม่ลงทุนไม่แพงครับ อย่างว่าพี่ชื่นบอกว่าตู้เย็นเก่าๆเหมือนในตู้เย็นเก่าไปวางเอาไปวาง10-20
จ้ะ
ก้อนก็สามารถที่จะเก็บทานได้เก็บกินได้ครับเนาะ
จ้ะชั้นวางรองเท้าอะไรก็ได้แบบนี้
เนี่ย ครับผมเผื่อต่อยอดไปบางคนชอบทำไปแล้ว มีไอเดียมีตลาด
ใช่เออ
ตรงนี้สามารถที่คือมีน้อยมากครับในชุมชนแถวบ้านเราแถวกระสังแถวสุรินทร์แถวนี้ครับที่จะมีที่ขายก้อนเห็ด มีน้อยครับผม อันนี้คือพี่ชื่นก็ได้มาซื้อ 10 20 30 ซื้อ 100 ก็ได้ครับเนาะ นี่ฮะ มันไม่ต้อง ขออนุญาตเล่าแล้วกัน บางทีการเลี้ยงสัตว์มันต้องหาให้มันกินครับเนาะ อย่างเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรฮะ ต้องซื้อหัวอาหารมันกิน ความคุ้มทุนอาจจะไม่ได้ แต่ว่ามันใจรัก อันนี้คุณลองมากลับมาเลี้ยงเห็ดดูฮะเนี่ย
รดแต่น้ำ
เออ รดแต่น้ำครับผม น้ำประปาครับ โอ้ นิดๆหน่อยๆ นี่ครับ ผมถือว่า เราก็พูดไปเรื่อยเปื่อยครับ พูดไม่หยุดไม่หย่อนนะครับทีนี้ เอาว่าจะพูดนิดเดียวครับเนี่ย นี่ฮะ <laughs> ก็ผมว่าพี่ชื่นก็ถือว่าเป็นน้องเราสนิทสนมกัน ถือว่าเป็นญาติคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ถือว่าฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ชื่นมา ตั้งแต่ขุดโคกหนองนา ท่านนี่สุดยอดมากๆครับ ผมชอบน้ำใจแล้วก็อยากให้ทุกคนเห็นว่าพี่ชื่นนี่มีกิจการอะไรมั่งครับเนาะ ตอนนี้ท่านเป็นคนส่งเห็ดครับผมนะ ส่งเห็ดครับ ที่บุรีรัมย์ถ้าไปตลาดซอกกราวต้องแวะหาพี่ชื่นครับ พี่ชื่นฝรั่งสดใช่ไหมพี่ชื่น
ใช่ค่ะ
แล้วก็ชุมชนของสองชั้นนี้ดังๆก็คือบ้านหนองปุนครับ ละแวกนี้ก็เป็นการ มีฝรั่งครับที่อร่อยที่สุดในโลก ท่านผู้ใหญ่สุนันทาท่านบอกอย่างนั้นครับเนาะ ผู้ใหญ่บ้านหนองปุนท่านบอกว่า ฝรั่งกิมจูที่อร่อยสุดต้องเป็นที่หนองปุนเท่านั้น นี่ แล้วก็เห็ดที่อร่อยเนาะ พี่ชื่นท่านมีแผงอยู่ในตลาดซอกกราวครับ เป็นสินค้าโอท็อปของสองเจือนนะพี่เนาะ
จ้ะ
ของสองชั้นครับ ท่านขายดิบขายดี FC ท่านใดที่ผ่านไปที่ตลาดซอกกราวไปนะครับ เราแวะชมแวะเดินหาตลาดครับ เดินหาฝรั่งต้องเจอพี่ชื่นแน่นอน พี่ชื่นจะหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสตลอดครับ พูดจาเพราะครับผมเนาะ แต่ออกสำเนียงเขมรนะครับผมเนาะ <laughs>
จ้ะ
เออ สระยืงไหมล่ะ สระ เออ สระเซ
ไม่ค่อยแข็งแรง
ใช่ ไทยไม่ค่อยแข็งแรงครับ พี่ชื่นนี่เก่งจริงครับ เป็นผู้หญิงแกร่งมากๆครับ เนี่ยท่านพ่อบ้านท่านก็ตั้งตีก้อนเห็ดอยู่ฝั่งนู้นครับ พวกเราก็วันนี้ได้มาแล้วก็ขอ YouTube สักคลิปหนึ่งครับเนาะ นำเสนอ
ในบรรยากาศอย่างนี้น่าเลี้ยงเห็ด
ใช่ บรรยากาศอย่างนี้พี่เนาะ มันเป็นเรื่องของเชิงของความชื้นใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ความชื้นมันเยอะ จังหวะที่เหมาะสม
ได้อากาศเลย
ได้อากาศ โอ้ นี่ฮะ ได้ความรู้ ผมขอพูดอีกเรื่องหนึ่งคือพี่ชื่นเนี่ย เป็นคนที่ไม่หวงวิชาครับ เราซื้อเห็ดไป โทรได้ทุก 24 ชั่วโมงครับ ถ้าแกรับสาย
จ้ะ
แกจะบอกทุกอย่างครับ พูดเยอะจนเราต้องบอก พี่พอแล้ว พอแล้ว ไง คือแกจะสอนเราครับเนาะ ถือว่า อ่ะ พูดเยอะแล้วเนาะ จ้ะ คลิปนี้ก็ขอแค่นี้พี่เนาะ ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับพี่ชื่น สวัสดีครับ นี่ สวัสดีครับ